สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันว่างๆนะครับ ไม่มีงานอะไรนะครับ ก็พร้อมที่จะไปส่งปลาบ้านลูกค้า ซึ่งวันนี้จะพาไปชมบรรยากาศการจัดส่งปลาบ้านลูกค้า หลังนี้ครับ เป็นบ่อที่มีบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ติดกับสระว่ายน้ำเก๋ไก๋มากครับ ถูกใจผมมากเลยครับ บ่อนี้ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมอยากจะไปส่งปลาบ้านลูกค้าทุกบ้านนะครับ แต่ว่าเนื่องในโอกาสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขายปลาที่หน้าฟาร์มนะครับ หรือว่าโน่นนั่นนี่นะครับ ผมไม่ได้มีธุรกิจแค่การจำหน่ายปลาคาร์ฟนะครับ ผมยังมีธุรกิจอื่นๆด้วยนะครับ ก็ทำได้เท่าที่พอจะทำได้ครับ แต่ว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมอยากไปส่งปลาบ้านลูกค้าทุกบ้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือในกทม อย่างในคลิปนี้ก็จะเป็นให้เด็กๆไปส่งให้นะครับ ก็จะมีถ่ายคลิปให้มาดูบ้าง ไม่ได้ดูบ้างนะครับ ตาม วาระโอกาส ตอนนี้นะครับสำหรับปลา โชวะนะครับ ชุดใหม่ที่จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เป็นจัมโบ้โทไซจากอีซ่าค่อยฟาร์มนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการนำเติมลงบ่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้แค่บางส่วนนะครับไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ ปลาทุกตัวนะครับ ที่จะลงบ่อผมจะต้องเป็นคนคัดแล้วก็ เช็คสุขภาพปลาก่อนที่จะลงบ่อทุกตัวนะครับ เพราะว่าอยากจะมั่นใจนะครับว่าปลานั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็พร้อมที่จะ ถลุงอาหารในบ่อหรือแม้กระทั่งพี่ๆน้องๆนั้นมาจกนะครับ พร้อมที่จะเดินทางแล้วก็ ส่งมอบให้กับ พี่ๆน้องๆใน สุขภาพปลาที่แข็งแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ยังไงเราก็ต้อง กักโรคปลานะครับ ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะ นำเติมบ่อที่ร้านของเรา ผมเหลือปลาไว้2ตัวนะครับ ไว้เป็นตัวอย่างให้พี่ๆน้องๆชมนะครับ เป็นโชวะ เพศผู้กับเพศเมียนะครับ ใครทายถูกบ้างครับว่าตัวไหนเพศผู้เพศเมีย ลองทายดูเล่นๆสิครับ พี่ๆน้องๆมือใหม่นะครับ ตัวไหนตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียเอ่ย ตัวนี้ ดำดุตัวนี้โอ้โหอบอ้วนผมชอบมากเลยครับ สวยงามสำหรับผมนะ ปลาตัวนี้เป็นปลาเพศเมียนะครับ นั่นหมายความว่าปลาตัวนี้คือปลาตัวผู้ ยังไม่ต้องมองลักษณะของปลานะครับ ลองดูนิสัยของปลาคร่าวๆนะครับ การที่ผมจะไปจับปลาตัวนี้ครับ จะเห็นว่าปลานั้นมีการดิดดิ้นแล้วก็ ดื้อมากครับ ไม่ยอมให้จับง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ แตกต่างจากปลาตัวเมื่อกี้สักครู่ไหมครับ ปลาตัวที่โยนลงไปในบ่อเมื่อกี้เป็นตัวเมียนะครับ แต่ตัวนี้ดื้อมากครับ ไม่ยอมให้จับเลย แตะไม่ได้เลย ดื้อมากใช่ไหม ล็อกคอสิครับ นี่ครับปลาตัวผู้ครับ อีซาคอยฟาร์มแต่สวยนะครับสำหรับผมนะสวยมากปลาตัวนี้ เมื่อสักครู่นะครับที่ผมทำการคัดปลาแล้วก็โยนปลาลงบ่อนั้นถามว่าปลาจะมีอันตรายหรือเปล่าเอ๊ะทรมานสัตว์หรือเปล่า สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นที่ฟาร์มต่างๆทั่วประเทศญี่ปุ่นเป็นเรื่องปกติครับการที่จะ คัดแล้วก็โยนปลาลงบ่อนะครับใน ความสูงที่ไม่มากเกินไปนะครับถ้าสังเกตเห็นไหมครับก็ไม่ได้มีอะไรที่ก็ไม่ได้สูงมากเกินไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับหลักๆเลยเนี่ยผม จะโยนปลาลงบ่อเนี่ย ผมจะให้หัวปลาเนี่ย ปักลงไปนะครับถ้าสังเกตดูดีๆจาก เมื่อสักครู่นะครับผมจะ โยนปลาโดยให้หัวปลานั้นปักลงบ่อนะครับ คือหมายความว่าให้หัวนั้นทิ่มลงสูงมากกว่าหางนะครับปลาก็จะ เอาหัวสไลด์ลงไปในบ่อเลยซึ่ง เอาจริงๆแล้วปลาไม่ได้มีความเจ็บปวดไม่ได้มีความเสียหายเลยนะครับ อันนี้คือเจ้าหน้าที่ของซาไกนะครับที่ซาไกฟิชฟาร์มที่ฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่สุดท้ายนี่เหมือนโยนโชว์อะ นอกจากปลาชุดนี้นะครับเร็วๆนี้ก็ยังจะมีโชวะ ชุดใหม่ที่จะเข้ามาเติมบ่อที่ร้านนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะเอาเข้ามาอะไรเยอะแยะนะครับ <laughs> อย่างที่เคยแจ้งครับผมเป็นคนที่ชื่นชอบกับปลาสายพันธุ์โชวะมากๆนะครับ ถึง เอาเข้ามาแล้วขายไม่ได้นะครับผมก็จะเลี้ยงครับ ก็คนมันชอบอะครับ
รถอะไรอ่ะ ยาริส <laughs> ยาริส ผล นี่ครับวันนี้ครับลูกค้าขี่ม้ามาแล้วครับขี่ม้ามาแต่งมาซื้อปลาครับ แต่ว่าสองตัวนี้ครับ แต่โบโดไซจากอีซ่าค่อยฟาร์ม นี่โหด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 เลย โหดโหดเจอกับ คิไดโชวะ ซอฟกับโหดโหดคู่กัน
พี่ๆน้องๆหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผมชอบไปถ่ายรถลูกค้าอยากจะอวดร่ำอวดรวยของลูกค้าหรือไงไม่ใช่นะครับไม่ใช่เลยไม่ใช่จุดประสงค์ของผมนะครับจุดประสงค์ของผมคือผมน่ะเป็นคนมีความชื่นชอบรถสปอร์ตนะครับ คือ เราไม่มีปัญญาซื้อครับเราไม่ได้เห็นแล้วก็คือ อยากจะถ่ายเก็บไว้ดูครับ <laughs> ไอ้ขั้นจะให้เราไปซื้อรถสปอร์ตยุโรปนะครับมันก็คงไม่มีปัญญาครับ เพราะว่า ฐานะแบบเรานะครับ ด้วยฐานะแบบผมนะครับคงซื้อได้เฉพาะรถเก่าๆนิสสันครับ R34 หรือว่าพวก Mazda RX-7 เท่านั้นแหละครับ <laughs> ปลาที่เราจะไปส่งในวันนี้นะครับมีทั้งหมด9ตัวนะครับเป็นปลา หลากหลายสายพันธุ์นะครับคละเคล้ากันไปนะครับเป็นเบนิกอยเป็นโคฮากุโชวะแล้วก็ตันโจแล้วรวมไปถึงชิโรอุซุรินะครับ หลากหลายฟาร์ม พร้อมแล้วก็ ไปแพ็คปลาครับ วันนี้ค่อนข้างจะเป็นวันหนักนะครับเพราะว่า น้องๆนั้นไม่ว่างกันสักคนเลยผมจึงต้องแพ็คปลาคนเดียวแล้วก็ ยกปลาคนเดียวด้วยครับ มาไม่เป็นไรครับช่วงนี้กำลังลดความอ้วนครับพร้อมลุยครับ
Getting money,
งานหนักไม่เคยฆ่าคนครับ
and I'm staying paid, and I'm smoking like I'm sitting in my man cave. I'm in a foreign place, my land. Don't stop, Bangkok, Thailand. Wake up in the morning and I'm blowing kush.
Good trees, good liquor, that's a good look.
And when you put the fire on the tip, you let it go.
And that's some ET.
And Snoop Dogg said so.
มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์ครับ น่าจะใช่นะ
ใช่ใช่แฟนใช่โอเค
โอเคเนาะ
เจอละ
เดี๋ยวนี้นะครับถึงบ้านลูกค้านะครับโอ้มีปลาโลมาด้วย
มีปลาโลมา
นี่ไง
ว้า
กินหอยคอยปลาโลมา
ปลาโลมา อ้าว
แฟนเอาบัตรแม่
โอ้หรูหรายิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านลูกค้าแล้วนะครับว่า อยู่ตรงไหนเอ่ย เข้าตรงไหนแล้วทีเนี้ย
เข้านี่ค่ะ อ่าเข้าไปเลย
เราก็บ้านนอกครับ
ไม่เขาที่นี่เขาจะเป็นประตูสองชั้น
มีต้อง
ไปเลยไปเลย
ไปเลยเนาะ
อืม ระบบรักษาความปลอดภัยเขาแบบ
สุดยอดอะ หรูหรามากครับ ไอผมก็บ้านนอกครับ
ไปอีกไปอีกที่รักมา
หลังไหนเอ่ย นี่ไง
นู่น
นี่ไงจะนี่ไง
อ๋อนี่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  อ๋อหลังนี้เลย
ตรงนี้ถอยนิดนึง โอเคถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ
แกทำประตูรั้วใหม่ แกทำ
มาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ รอบๆบ่อนะครับว่า สวยงามขนาดไหนนะครับ บ่อปลาคาร์ฟที่ติดกับสระว่ายน้ำ ลักษณะบ่อแบบ freeform นะครับคือมีรูปทรงที่ โค้งมนครับไปตามสไตล์ที่เจ้าของบ่อนั้นต้องการ มีน้ำตกนะครับเล็กๆนะครับสำหรับไล่แอมโมเนียได้อย่างดีนะครับ สภาพบ่อนั้นตอนนี้ที่น้ำดูเป็นมีฟองนะครับเจ้าของบ่อนั้นได้มีการ เปลี่ยนถ่าย วัสดุกรองนะครับเป็นวัสดุกรองตัวใหม่จึงทำให้ ระบบ กรองชีวภาพนะครับยังทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับน้ำจึงยังเป็นฟองอยู่แต่เดี๋ยวสักพักนะครับเดี๋ยวสักประมาณสัก2 สัปดาห์ก็ จะเข้าสู่ระบบปกติ น้ำก็จะไม่เป็นฟองแล้วครับ เก๋ไก๋ไหมครับสระว่ายน้ำติดกับบ่อปลาคาร์ฟ ลงมาเล่นน้ำนะครับ ว่ายเข้าไปดูปลาที่ขอบบ่อ ได้เลยครับ ได้เวลาไปปล่อยปลากันแล้วครับหลังจากแช่ปรับอุณหภูมิ ได้สักระยะหนึ่งแล้ว จบคลิปบรรยากาศการจัดส่งปลาเท่านี้นะครับต่อไปนี้จะเป็นการพาไปชมเต่านะครับเจ้าของบ้านเลี้ยงเต่า ซึ่งตอนนี้ผมกำลังสนใจนะครับ
ไปแล้วครับเจ้าตัวเล็กไปดูเต่าละ ชอบเต่า
เนี่ยซูคาต้า
ว้าวนี่ไง
ซูคาต้าเนี่ย
น้องโชว์ที่เธออยากได้อ่ะใช่ไหม
อืม
3 ตัว
สามตัวมีอาดาบ้าตัวอยู่ตรงนู้นอยู่คอกเล็กนึง
อุ้ยโชว์นั่นที่พ่ออยากได้อ่ะ
อาดาบ้า
เต่ายักษ์เต่ายักษ์
อยู่คอกเล็กสองที่มันจากนู่นนะลอยอยู่นู่น
อ๋อหลายตัวด้วย
สองตัวมีสองตัว
เต่า2 ตัวนี่ครับมีเต่า มันจะบอกปลาคาร์ฟด้วยครับ
เลี้ยงมาตั้งแต่แรกเลย
เออ แล้วก็ไม่ทำอะไรปลาใช่ไหมครับ
ไม่ มันเลี้ยงมาด้วยกันตั้งแต่แรก
อ๋อตั้งแต่ตัวเล็กเท่าเหรียญบาทเนาะ
ใช่
สุดยอด
ชื่ออะไรครับ
อะไรนะ
นะครับลูก
ชื่ออะไรครับ
เต่าเหรอ
ไม่ ได้ตั้งชื่อครับ ไม่ได้ตั้งชื่อ
<laughs> ไม่ได้ตั้งชื่อเต่าครับลูก
เต่าญี่ปุ่น
เต่าญี่ปุ่น
เต่าญี่ปุ่นมีสองตัว คือเลี้ยงมาแล้วไม่ไปไว้ไหนแต่เดิมมันจะอยู่ในอ่างปลา
ครับ
ครับ
จะดูอะไรลูกจะดูเต่า
ดูเอาดาบ้า
เดี๋ยวทิ้งปลาคาร์ฟไว้นี่ก่อนครับตอนนี้ไปดูเต่าครับกำลังสนใจเรื่องเต่าอยู่นะครับ เจ้าของบ้านเลี้ยงเต่าไว้ มีนกแก้วด้วย มีนกแก้วด้วย
นี่ไงอาดาบ้า
โอ้ <laughs> ขอบคุณเจ้าของมากเลยครับเอามาให้ดูนี่ของหายากโชว์
เห็นไหม เห็นไหม
ป๊าป๊าอยากได้อยู่เนี่ย
ลองติดต่อเนี่ยเดี๋ยวนี้มันถูกลงกว่าเมื่อก่อน นี่9 นิ้ว
ตัวใหญ่มากนะน้องโชว์เท่าแล้วเขาใหญ่มาน่ะ
9 นิ้วโอ้โหตัวเท่านี้นะไปดูที่บ้านเขาอะ
ครับใหญ่มากครับ ที่ฟาร์มเขาใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ถ้าไซส์นี้เท่าไหร่ครับถ้าซื้อเนี่ย
6 7 9 นิ้ว 67,000
67,000
เมื่อก่อนนิ้วละหมื่นแต่นี้มันถูกลง
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
เพราะมันมีออกเมืองไทยแล้วไงมันคลอดเมืองไทย
อ๋ อมาคลอดที่เมืองไทยได้ใช่ใช่ผมเห็นในคลิปอยู่ครับ
ใช่ AF อโรมาน่าครับ
ครับ น่ารักนะ
จะเอาไปเลี้ยงไหม
โตเร็วโตเร็ว
เต่ายักษ์
เดี๋ยวมันโตเร็ว
ตอนนี้ยังเป็นเบบีอยู่ เดี๋ยวก็จะเป็น ยักษ์ใหญ่ครับ เลี้ยงเต่าชนิดนี้นี่ เป็นมรดกเลยมั้ง
ใช่
เพราะอายุยืนมาก
ซูกาต้าเขาเหมือนกัน
ครับ
ซูกาต้าเลี้ยงมาตั้งแต่เนี่ยเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่ง 3-4 ปีเนี่ย จากมาจากลูก
<laughs> มีปลาตู้ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูปลาตู้หน่อยหนึ่งครับ นี่มีเสือตอด้วย
ปลาอะไรทีนี้
นะครับ
ทีนี้
เสือตอครับลูก
ปลาสตอนี่คือปลาอะไร
เสือตออาจจะไปจับกระจกนะครับ
และเผือก และเผือก
ปลาตัวใหญ่อะ
ปลาแรดเผือกครับ
นั่นฉลามหางไหม
ปลาแรกคือ
ฉลามหางไหม
โอ้ฉลามหางไหม้มันโตได้ขนาดนี้เหรอเนี่ย
โอ้ยใหญ่นี่ก็มีครับนี่ดูนี่ red tail เห็นไหมเห็น red tail ไหมมันหลบอยู่ตรงนั้น red tail อ่ะปลา red tail
หนูนี่เหรอ
<laughs> ชอบอะไรโชว์
ไอ้พวกนี้ถูกตัวละ50 บาทเอง
ครับ
แต่ไอตัวเสือเปาจะแพง
ไม่ช่วยมีพาซิลด้วยนะ
เหรอ อันนี้คอลลี่คอลลี่ เปา
<laughs> ครบเลยโอ้ยสวยมาก
คอลลี่ เอา อังเปา
น้องโชว์ดูดิน้องน้องหมาสวยไหมข้างหลังเธออะ
คอลลี่คอลลี่
คอรี่
พันคอลลี่ เอา เอา
เนี่ยอันนี้เขาดุไหมครับ
ไม่ดุพันนี้ไม่ดุ พันนี้จะนิสัยดี
ไอ้ลูกโอ้ยน่ากอดจังเลย
นี่ไงลูก
ตุตะตุตะ
พันนี้จะนิสัยดี
ตุตะตุ้มตุ้ยมากเลย น้องโชว์เดี๋ยวเขากัดนะเขาไม่ชิน
ไม่ช่วยกันลูก
เอออยากรูปเอาอยากรูป
พันนี้ พันนี้ไม่กัด
ไม่กัดเออเหมือนพ่อโกลเด้นอย่างเงี้ยเปล่าครับ
มัน ทู
อ๋อนิสัยแบบนั้น
มันจะนิสัยงั้น
อ่า
ออน ออน
<laughs>
อ่าน
นิสัย friendly เหมือนโกลเด้น
friendly เหมือนโกลเด้นถูกต้องพันเป็นมิตร
ครับ
ที่หนังเรื่องแลสซี่ฮะ
ครับครับอ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แต่นี่คนละสีนะอันนี้พันสี blue merle มันก็จะแพงกว่าสีนั้น
อ่า อ๋อ
ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามดูช่อง YouTube thai carp ตลอดมานะครับรวมถึงพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ แวะเวียนเยี่ยมชมเข้าไปดูปลาที่ร้านนะครับ แล้วก็ที่สั่งจัดซื้อต่างๆทาง LINE ทาง Facebook นะครับ คลิปหน้านะครับจะพาไปชมอะไร ไปส่งปลาที่ไหน หรือแนะนำอะไรติดตามดูได้ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ